สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมารีวิวโรงแรมสี่ดาวที่ปากเซนะคะ ซึ่งก็คือโรงแรมเอราวัณริเวอร์ไซด์นะคะ ก็หลังจากที่กลับมาจากร้านกาแฟนะคะ ซึ่งทุกคนก็เหนื่อยกันมาก็เลยรีบตรงดิ่งมาที่โรงแรมกันเลยนะคะ มาทำการเช็คอินนะคะ ซึ่งตรงโถงทางล็อบบี้เนี่ยก็คือกว้างมากๆเลย เราสองคนเนื่องจากเหนื่อยมากแล้วค่ะ ก็เลยรีบขึ้นไปจะไปอาบน้ำนะคะ ก็เลยไม่ได้ลองชิมตัว Welcome Drink ซึ่งเป็นน้ำส้มนะคะ ก็ขึ้นตรงไปเลยค่ะชั้นหกนะคะ แล้วก็ตรงแถวทางเดินเนี่ยก็คือค่อนข้างเงียบมากค่ะ แต่ว่ามีอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าคีย์การ์ดของเราสองคนเนี่ยไม่ทำงานก็เลยไม่ได้ถ่ายห้องให้ดูตอนที่ยังเรียบร้อยอยู่นะคะ แต่ก็มีเก็บภาพมาได้นิดนึงอะค่ะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเตียงสองเตียงนะคะ ส่วนเช้าวันถัดมาจะเป็นเอ่อเราจะลงมารับอาหารเช้ากันข้างล่างนะคะ ชั้นหนึ่งก็จะมีเป็นขนมปังปิ้งนะคะ ถัดไปก็จะเป็น
สวัสดีค่ะ นี่เป็นเฝอใช่ไหมคะ เอาเฝอหนึ่งค่ะ
จะมีหมี
บะหมี่เส้นอะไร อะไรอร่อยสุด
แล้วแต่คน
อ๋อลองอันนี้แล้วกันค่ะคำใหญ่ เรียกว่าอะไรนะคะ
จับยวนจับ
อ๋อก๋วยจับยวน
ถัดไปจะเป็นมะละกอกับลำไยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวสวยค่ะ ปลาผัดขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ฟักแม้วผัดไข่นะคะ อันนี้จะเป็นเมนูที่เราสองคนทานได้เยอะที่สุดของวันนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นเอ่อสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ผัดบุ้งไฟแดงค่ะ ผัดบุ้งไฟแดงที่นี่ค่อนข้างอร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็แกงจืดนะคะ ถัดไปจะเป็นเอ่อไข่เค็ม แล้วก็ไข่ต้มนะคะ แล้วก็ไข่ดาว ส่วนอันนี้จะเป็นปลาท่องโกะค่ะ จะบอกว่าไอ้ปลาท่องโกะตัวที่เป็นตัวลูกกลมๆอ่ะคืออร่อยมาก เราสองคนกินกันเยอะมากเลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นเอ่อซีเรียลนะคะ มุมถัดไปจะเป็นชากับกาแฟนะคะแทนๆเฝอที่เราสั่งมาแล้วค่ะ ก็มีขอให้พี่สาวช่วยกินนะคะ เนื่องจากว่าเรากินคนเดียวกินไม่หมดค่ะ
อร่อยปะรสชาติเป็นไง อร่อย อร่อย กรอบกรอบ
นอกจากนี้ก็ยังมีออมเล็ตนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นหน้าโรงแรมซึ่งจะเป็นแม่น้ำโขง แล้วก็ไม่แน่ใจมีสระว่ายน้ำหรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามีสระว่ายน้ำนะที่เนี่ย อันนี้แม่น้ำโขงใช่ไหมคะ
และนี่ก็คือสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ แต่จะบอกว่าอากาศค่อนข้างเย็นเลยไม่มีใครออกมาว่ายน้ำนะคะ
ข้างหลังนี้จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้างหน้าโรงแรมเลย แต่ว่า เออ แล้วก็มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ แต่จริงๆก็ถือว่าโรงแรมที่เนี่ยดีกว่าที่อื่นเยอะมากเลยนะคะ ก็แต่เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ากี่ดาว แล้วก็เหมือนเขาจะมีคือช่วงนี้ที่เรามาวันนี้จะเป็นวันลอยกระทงของที่ลาวนะคะ เหมือนเขาจัดเตรียมของไว้ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึง
อ๋อเขาจะจัดตอนกลางคืน
ใช่เขาจะจัดตอนเย็นๆ เป็นลอยกระทงของที่เนี่ยค่ะ แต่ว่าเราต้องกลับวันนี้แล้วเนาะ ต้องกลับวันนี้แล้วก็น่าจะไม่ทัน ที่นี่คือเงียบมาก เงียบแบบหลับสบาย อากาศเย็นๆเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ที่แรกเราจะไปที่เดียวแหละ ก็คือเราจะไปวัด เดี๋ยวขอหาชื่อก่อน เมื่อวานปล่อยโป๊ไปรอบนึงละ เราจะไปวัดภูจำปาสัก เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้เรากินข้าวเช้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังรอท่านอื่นๆ เขาทานให้เสร็จแล้วก็เอ่อรถจะออกที่น้องไกด์แจ้งไว้นะคะ คือประมาณแปดโมง ก็ตอนนี้จริงๆน่าจะ อืม อีกสองนาทีแปดโมงนะคะ ก็เดี๋ยวไป น่าจะไปกันได้ละ ไหนรีวิวคนไปเที่ยวผับหน่อยสิ
สนุกมาก
สนุก
นี่ผู้เบา
ไม่ใช่ no
เหรอ
สนุกมากค่ะ
ยังไงเอ่ย
คือไม่คิดว่าคนไม่รู้จักกัน
อืม
ทั้งหมด
อืม
จะไปรวมกันแล้วเหมือนรู้จักกันมาเป็นสิบปี สนุกมากทุกคนแบบ
อืม
enjoy
อืม เพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา กินใช้ชีวิตแบบคนรวย
อันนี้เมื่อวานเห็นนะ ว่ามีผู้
เห็นตอนไหน
เห็นอะไรเห็นตอน
มาขอเบอร์
โอ้โหเห็นตอนไหน
ไหน
ใช่นี่คนนี้เลยขายดีมาก
ดีนะ คนนี้ก็เห็นหยิบโทรศัพท์กันทั้งคู่เลย
ไม่ใช่ ดูว่า
อืม
ไปเที่ยวนี้มาไปเที่ยวนี้มา
อ๋อ
เขาเป็นคนไทย
เขาเป็นคน
เอาเหรอ
เขาไปเที่ยวเหมือนเราเออเขาไปเที่ยวเหมือนเรา
ไทยใช่
ฮะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
เข้าใจผิด
ไม่ได้มีไม่มีอะไรเลยค่ะ
เข้าใจผิด
เป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่มีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไรในกอไผ่
มันเป็นแค่ข่าวลือใช่ไหม
มันเป็นข่าวลือ
โอเค จริงๆไม่มีอะไรนะ
ขอขอปฏิเสธเรื่องนี้
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าว เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเรา
มาเสวยภัตตาหารแล้วเหรอ
ขึ้นรถค่ะ เดี๋ยวไปวัดภูจำปาสักกันต่อ ไปเลย